หลายอย่าง
มาแล้ว มาแล้ว บักหล้ามาเล่นบ้านแล้ว
เอ๊ะ
มาเยี่ยมพ่อเพิ่น มาฮอดเฮือนก็หิวข้าว กินข้าว มาฮอดเฮือนก็ยำอัน
แม่นติงบ่ได้ระบบอันพวกนี้
ยำหยัง ยำเล็บมือนางถ่า
โอ้ย จักมื้อเฮ็ด
โอ้ย
ประมาณ 5 เดือน
ลูกชายเพิ่นตีไว้ 5 เดือน เมื่อว่า 3-4 เดือนนี่นะ
ติง ยัง 2 นิ้วยังติงบ่ได้
มันบ่มีความรู้สึก
บ่มีความรู้สึก
ไอ้นิกนี่เป็นปี
บ่
ขาแล้วนะ คันแล้วเตะบอลผิดซื่อๆ ได้ล่ะ
เออ
บ่ได้เป็นแบบไปบาดมันดิ
เออ
พลิกขาซื่อ
เสียว
เฮ็ดเสียเรื่องนั้นเฮ็ดเสียเวลาเฮ็ดทำมาหากิน
เออ ก็ยังแค่พลาดมาแล้ว เว้า
เคจะนั่งน้อง
เค
ลงมาเนี่ยมึงดูขา โอ้ย ไม่เอาละ
เริ่มแล้ว น้องร้องแล้วลูก น้องร้องแล้ว รักน้องเลย
เห็นไหม เห็นไหม
อ่ะ ตัวถึงถึงก่อน เอาพี่ขิงเอาน้องไปแล้วน่ะ
โอ้ยเหลือเห็นหลงแบบนี้เนี่ย
ไปเอาน้องเลย พี่ขิงเอาน้องไป พี่ขิงนี่ อ่ะ เต้นก่อน เต้นก่อน เต้นให้น้องดูหน่อยเร็ว เคส อ่ะ โต๊ะชึงชึง โต๊ะชึงชึงชึง โต๊ะชึงชึง เร็ว
ไปเดินไปหาลูก ไอคิม ไอคิม
เอาน้องขี่คอ
ไอคิม
เอาน้องขี่คอ
ใหญ่แห้งหลายว่ะ ลอยนั่งอยู่ที่กระดาษ
มันลอย มันบ่กินยังไง ไปเปิดนมมากินแล้วน้องมากินนมเคสสิ
ผู้อิ่ม